ไปไหนต่อคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราอยู่ที่BALCONY ศรีราชานะคะ
<laughs>
เอาความไปดูแล้ว
นู่นเนี่ย นี่ไงเราปั่นปุ๊บมันก็จะขึ้นเลย
สนุกมาก
สนุกมากเหรอ
เราได้คีย์การ์ดแล้ว
โอเคแล้วเราขึ้นได้หรือยัง
เดี๋ยว ขึ้นได้แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเอารถเราของสัมภาระขึ้นไปเก็บไปให้
ว้าว
ฝั่งนู้นจะสวยกว่าฝั่งนู้นจะเห็นแบบเปิดมาปุ๊บ
อ๋อแต่ว่ามันยังไง
ทะเลเป็นตอนเย็นเลยอะไรเงี้ย
มันไม่ว่างเหรอตอนเราจองอ่ะ
มันเต็ม
นี่คือเครื่องเล่น แล้วแม่ตั๊กก็มาชมวิวนะคะ แล้วเราอ่ะก็อยู่ดีๆนะคะ ที่วิวทะเล
ข้าจะกินเจ้าแล้วมอง ต้องขนของมาใส่ รถเข็นตัวเอง นี
ย่า
่ น้องขวัญเดินระวังนะคะ
โอเค
อันนี้เราอยู่ที่BALCONY
แม่
SEASIDE ศรีราชา นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ คือกว้างมาก แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เป็นน้ำ เป็นขนมให้กิน ฟรี วิระวังระวังระวัง ไปไหนคะเนี่ย
ไปหายาค่ะ ตรงนี้อากาศดี
เป็นไงคะ
อากาศดี
อากาศดีมากเลยค่ะ
ใช่
นะคะสระน้ำมันก็ตอนนี้ร้อนบ่ายสอง เด็กก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเล่นทีตอนเย็น
ถ้านี่หนูตอนนี้หนูอยากเล่นตอนนี้น่ะ
มีอะไรคะ
หนูอยากแตะน้ำอ่ะ
แตะได้นิดนึง
น้ำเย็น
เย็นเหรอคะ
หนูอยากไปเล่นแล้วอ่ะ
โอ้ยร้อน
ไม่ร้อน
เดี๋ยวรอ เล่นตอนเย็นๆเนาะให้แดดร่มลมตกก่อนโอเคไหม ตอนนี้แดดสิดูแดดสิไม่มีใครเล่นเลย
อยากเล่นน้ำเหรอ ไม่เปลี่ยนรองเท้าเลย
ได้ไปปืนเลเซอร์กันดีกว่า
จะมีเลเซอร์ตาย
โอเคไหม
โบนัสใส่รองเท้าผิดข้างหรือเปล่าลูก
สนามเล็กสนามเล็ก
ใช่เนี่ยเดี๋ยวลูกให้มาเล่นสระน้ำเล็กนะ
โบนัสใส่รองเท้าผิดข้างนะลูก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ขึ้นลิฟต์ไปหรือเปล่า
มาเร็วต่อคิวต่อคิว
ไม่ต้องขึ้นลิฟต์ไปหรอคะ นี่ไง
ทางไหนคะทางไหน
มาเร็ว
เลเซอร์บอล
แม่จะเอา ของมันหนักมาก
แล้วต้องทำยังไงต่อ
เดี๋ยวไปฟังกติกาของพี่เขาอันนี้เต็มอยู่โอเค ไปดูซิต้องทำไงต่อไปเอาพ่อยังไงต่อคะ
แล้วทำไงต่อ
<laughs> เล่นยังไงอะ
ได้ปืนแล้วได้ไงต่อ
ทางที่ถนัดที่สุดคล้องเข้าสายคล้องสีดำค่ะ
อ๋อ
ส่วนอีกมือนึงก็คอยประคองตัวเซ็นเซอร์ไว้แบบนี้ค่ะ
ใส่
วิธีการเล่นกันคือปืนยิงไปที่ปืนของอีกฝ่ายค่ะ
อ๋อเหรอ
ยิง
ยิงไปที่ปืนของ
อ้าว
ปืน
อีกฝ่าย
ถ้ายิงตัวจะไม่ได้คะแนนนะคะ ต้องยิงปืนอีกฝ่ายเท่านั้นค่ะ
อ๋อเหรอ
ที่นี่จะเป็นการเล่นแบบว่า
อ๋อ
Battle Solo ค่ะ
อ๋อ
มันหัก
ปืนยิงปืนครับ
ขอปืนยิงปืน
ไหนลองทำซิยังไง
มันจะไม่ เหมือนพี่พอนะ
ยิงไปยิงใส่ปืน
ต้องยิงใส่ปืนพ่อ
เล็งไปที่ส่วนไหนของปืนก็ได้ค่ะ
อ้าวแล้วมันไม่ดัง
มันมีกระจำกัดยังไงอาการอ่ะ
มันไม่มีเสียงถูกไหม
มันจะมีเสียงยังไงมันต้องเข้าไปข้างในเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องหันเลเซอร์ใน
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเปิดระบบตรงเคาน์เตอร์
อ๋อ รอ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 
อ๋อต้องรอ
พร้อมแล้วเข้าด้านในได้เลย
ไปกันโบนัส
อ๋อ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready?
Yes.
ไป
Are you ready? Yeah.
ต้องจับสองอันเนาะ
ต้องยังไง
จับยังไงนี่ไงจับแบบโบนัสเนี่ยนี่
โอ้โหนะสุดยอด
ไปโบนัสโบนัสจ่อเลย
กำลังจะไป
ไปกัน
เฮ้ย
เลเซอร์กัน
เฮ้ยได้แล้ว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 
ยังไงอ๋อมันก็จะมีอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไง
ยังไงยังไงเฮ้ยเราต้องยังไงล่ะ
แล้วยิงยังไง
แล้วต้องยิงใคร โอ้ขวัญพ่อไปทางนู้นน่ะไปยิงพ่อโบนัสมาแล้วโบนัสมาทางนี้ เฮ้ยไม่ใช่ต้องยิงปืนเฮ้ย นี่ไงของขวัญต้องยิงไปที่ปืน
มีไฟไหม
นี่ไงเรามีไฟไงลูก
นี่ไงลูก
อ่ะยิงปืนมานะยิงปืนพี่เขาอะ
นี่ไง ยิงที่ปืน
มานะกดลูก
ยิง
เออกด นี่ฮะของโบนัสไฟขึ้น
สรุปยิงกันได้ไหมเนี่ยไหนมันขึ้นตรงไหน
นี่ไงของโบนัสไฟขึ้น
harborland ใหญ่
นี่ไงโบนัส
ไปลูกไปลูก ไปวันนั้นไปหาพี่ของขวัญแล้ว
โดนแน่ โบนัส
วันนั้นหาแม่แล้ว
นัดกด
มันได้ไหมลูก
กด
ไหนลูกอยู่ไหน
ได้คะแนนไหมเนี่ย
ไปลูกงงไปหมดแล้ว
ไหนลูกอยู่ไหนของขวัญ
ของขวัญต้องยิงที่ปืนลูกยิงนี่ลูก
ยิงโบนัสยิงลูกยิง
ทำไมของขวัญ
เออลูกยิงไม่ได้แล้วงั้นน่ะ
ไม่เห็นมีเสียงเลย
ดูนะ
เฮ้ยของโบนัสมีเสียงอ่ะ
อ๋อจะมีเลเซอร์ขึ้นยังไงเวลา
เอออันนี้ได้คะแนนนะ
ใช่ ยิงยิงยิง
อ่ะหนู
มาแล้วยิงปืนลูกยิงยิงยิง ยิงยิงยิงลูกกดกดดิลูก ไป ไป
ของขวัญอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ พอยิงแล้วไฟมันจะหาย เอออันนี้ยิงได้ละ
ของขวัญไปไหน
มันก็จะ เอาความไปนู่นแล้ว
นู่นเนี่ย ตอนนี้ของขวัญกำลังสนุกอยู่นะทุกคนกำลังปืนเลเซอร์ยิงปืนเลเซอร์อยู่อันนี้เป็นห้องปืนเลเซอร์เนาะ ก็คือก็สามารถมาเล่นได้ถ้าเกิดว่าพักที่ BALCONY ศรีราชามันจะเป็นแบบ harborland mini harborland อะไรประมาณเนี้ยก็จะมีห้องเลเซอร์ด้วยนี่เขาก็จะมา นี่ค่ะ หยิบปืนกันตรงนี้แต่ตอนนี้เป็นรอบที่เด็กๆอ่ะ กำลังเล่นกันอยู่ แต่ว่าแม่ตั๊กอะเวียนหัวมากเวียนหัวแล้วเพราะว่าแม่ตั๊กอะไม่ได้ยิงกับเขาถ่ายแม่ตั๊กเป็นคนถ่าย ของขวัญไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวหาของขวัญกันของขวัญกำลังสนุกเลย นี่ของขวัญ ของขวัญเป็นไงได้กี่คะแนนลูกได้กี่คะแนนได้อะไร
สนุก
โอ้ได้คะแนนเดียวไหมเนี่ย
พอแล้วหนูเหนื่อย
สนุกไหมลูกโอเคไหนมาดูสิ มาดูมา เหนื่อยแล้วเหรอลูก มาออกมาทางนี้ไหนมาดูได้กี่คะแนน ไหนให้พี่เขาดูสิ ไหนมาขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อย
โอ๊ยป๊าป๊าชนะอีกแล้ว
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงได้กี่คะแนนคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
เลเซอร์
พี่เขาจนจริงค่ะสนุกไหมคะ
สนุก
เก็บไว้ยังไงอะลูกเอาไปชาร์จแบตแล้ว โอเค แล้วก็เสียบชาร์จ โอเค
ปลั๊กไหนปลั๊กอันนี้เนาะ
น่าจะอันนี้นะลูก
แล้วมันเสียบตรงไหนอ่ะ
มินิฮาร์เบอร์แลนด์
น้องไปไหนน้องไปกับหนูไม่ใช่เหรอ ไปเล่นอยู่ไหน
<laughs> มันใส่น้องไปโซนนู้นมั้ง ขวัญจะวาดรูปไหมล่ะ
ไปเล่นด่าน
ไหนดูสิ อันนี้เราเข้ามาในโซนมินิฮาร์เบอร์แลนด์แล้ว ในนี้เด็กๆก็จะปีนป่ายเอาไปปีนป่ายแล้วลูกปะ โหนมาเร็วโหนมา ขึ้นไปขึ้นไปโอเค
ไม่ต้องถ่ายรูปดู
โอเคเอานะของขวัญทำเหมือนพี่เขานะหนีบไว้หนีบไว้ <laughs> ได้รอบเดียวเหรอ ลงมาเลยลูก โอเคมา
แม่นั่งใกล้ๆ
แม่รอรับตรงนี้ มาเร็ว มา ลงมาเลยโอ้ยของขวัญ ของขวัญไม่กล้าลง
แม่ระวังหนูจับให้
โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะทำไง
แม่เดินมา แม่ลงมาเร็วรับหนู
มาแล้วของขวัญมา มันพุ่งแรงมากเลยของขวัญ พุ่งแรงมาก เห็นไหมเนี่ยลงมาแรงมากเลยเนาะ ใช่ไหมลูก
หนูลงไม่ได้ อะ
โอ้ลูกเก่งแล้วเห็นไหมลูกลงมาได้เก่งมากเยี่ยมลงมาเลยว้าว เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วถ่ายรูปอีกถ่ายรูปอีก เร็ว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  เร็วเร็วเดี๋ยวคราวนี้แม่ขึ้นด้วยบาย
แม่ขึ้นได้เหรอ
ได้สิไปเร็ว
แม่ไม่กลัวเหรอคะ
ไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวว่าหนูกลัวเลยใจเลย เดี๋ยวดูหนูลงพระหนูลงพระกลางนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก่อน
เดี๋ยวก่อนน้องลงไปก่อน
เฮ้ย
หนูอยากลงกับแม่แม่มาเร็ว
โอเคโอเค ลูกน้องตีลังกาเลยเหรอลูก
แม่มานั่งใช้หลัง
เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังเดี๋ยวเราดิเดี๋ยวเราพร้อมกันมาเดี๋ยวนะ
ไป
เมื่อกี้โบนัสตีลังกาเหรอ เฮ้ยโบนัสต้องค่อยๆ
ไปแล้วแม่
เดี๋ยวรอน้องก่อน โบนัสค่อยๆนะโบนัสของขวัญไม่กลัว
แม่ไม่ต้องกลัวแม่บอกว่าแม่เป็นผู้ใหญ่
เดี๋ยวก่อน แม่กลัวมันตก1 2 3
แม่ไม่ต้องขึ้นแล้ว
โอเคทำไมอะลูก
อ้าวก็แม่บอกว่าแม่กลัวหนูขึ้นคนเดียวแม่ต้องรับรอรับหนู
โอเคโอเค
พี่ดาวหนูโดน พี่ไม่รอ
มาเร็ว มาเร็ว
ก็ไม่รอ
ค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆนะ โบนัสระวัง
แม่กลัว
ของขวัญมาเร็ว มาเดี๋ยวแม่รอรับแม่รอรับมา มา เพราะว่ามันชันมากอะ ใช่ไหมลูก ของขวัญจะระบายอันไหนคะ
อันนี้
อันนี้มีไดโนเสาร์อันนี้มีปลาวาฬ
อันนี้ค่ะ
ไดโนเสาร์เนาะโอเคไป
เช็คเอาท์มาแล้วเดี๋ยวจะมานั่งพักเลย
เลือกโซนที่นั่งเลย ตรงไหนดิ โอเค ตรงนี้มันร้อนตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้เหรอโอเค
เขามีประชุม
นี่ผลงานของเด็กๆไหนโชว์หน่อย เอ๊ไหนของอันนี้ของพี่ของขวัญนะคะไหนของน้องโบนัส โอเค
เดี๋ยวกระโดดลง
ไปไหนกันต่อ
ไปเล่น
โอเคค่ะไป
ไปเล่น
มาฝากไว้กับแม่ก่อนฝากไว้กับแม่ก่อน เอาพี่ของขวัญ
เหมือนจริงๆ
เข้าไปบ้านบอลบ้านบอลบ้านบอลไม้ หนูเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยลงไปเล่นข้างล่าง สระน้ำตอนเย็นๆเนาะลุงเนาะ
แล้วทำไมพี่เขาเล่นถึงเล่นได้อะ
ก็พี่เขาไม่ร้อนเลย แต่เราร้อน
มีสระเด็กด้วยนะสระเด็ก อันนี้อะคะ
นี่ตัวต่อค่ะ ต่อให้เป็นศาสตร์ ตามบล็อกของเขาเห็นไหมแต่มันหายไปตัวนึงอ่ะ
อ้าว
นี่มีนี่ด้วยนะมีทำเคาน์เตอร์ทำอาหารด้วยนะ
แม่มันอยู่ไหนอะ
มีเค้กด้วยอ่ะโอ้ยขวัญดูสิ
ซูชิ เดี๋ยวหนูทำซูชิให้แม่
เฮ้ยขวัญทำซูชิให้กินหน่อย
ได้จ้า
เอาอะไรดีนะ
เดี๋ยวแม่
อยากกินซูชิสาหร่ายอะค่ะ
หรอ โอเค โอเค
มีจานใส่ไหมคะ
ไม่มีมี
นี่หรือเปล่าคะเนี่ย มีถาดใส่ไหมคะ เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่
โอ้ยนะอ๋อไหนแม่ขอกินหน่อยค่ะ
แล้ว
เอ้า
เอากาแฟไหมหรือว่าเอาไอติม
เอาขอกาแฟหน่อยค่ะ
เอากาแฟกับไอติมเหรอ
ใช่ค่ะ
จะได้อร่อย
ขายแก้วเท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว20 บาทได้ไหมคะ
20 บาทก็ได้ ถ้าไม่มีเงินก็โอนก็ได้
โอนได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
บัญชีอะไรคะ
บัญชี22
โอเคค่ะ
สีอะไรคะ
อุ้ยเครื่องทำกาแฟเท่มากเลยค่ะไหนขอดูหน่อย
นี่ไงตรงนี้ก็มี
ไหนคะ
เดี๋ยวบีบเซตเติ้ลไหมคะ
เฮ้ยเท่อะเครื่องทำกาแฟอะ
เอาเบอร์อะไร
เอาแบบ
มีเบอร์
อ่อนๆนะคะไม่เข้มมากค่ะ
นี่เหรออ่อนๆไม่ใช่
ใช่ค่ะเอ้ยอันนี้เข้มค่ะเอากลางๆกันนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ
โอเคสีแดง จะไปเอาไอติมให้นะคะ
ค่ะ โอ้ดูเครื่องทำกาแฟเขาอย่างเท่เลยค่ะ แล้วไหนไอติมตักตรงไหนอะคะ
อ้าว
<laughs> อันนั้นโอ้โห
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยเครื่องคิดตังค์มาด้วย เท่าไหร่คะคิดตังค์ให้หน่อยค่ะ
เอาเลขอะไร
เอาเลข223
โอเค โอเค ไอ้ต้องเลข2 2 3 2 5 4
254เหรอคะ
2 5 4
2 เดี๋ยวก่อน2อันนี้2 5 4ทำใหม่สิคะลูก
2
2 5
4
5 4
2 5 4นะคะ เอามาให้ผมหน่อยคุณต้องเป็นโจรนะจนไม่ใส่ตั้ง เอาเงินมาให้ผม
ผมได้ไงเป็นผู้หญิง
เอาเงินไหมค่ะ
โอนได้ไหมคะ ไหนขอโอนหน่อยค่ะโอนหน่อย
ได้ค่ะ ไม่มีเงินเหรอ
ไม่มีเงินสดค่ะ เป็นโอนได้ไหมคะเดี๋ยวขอโอนหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคงั้นเงินสดค่ะ
ไม่ใช่
ต้องไงคะ
ถ้าไม่มีเงินสดก็แบบจ่ายตังค์แบบของเล่นก็ได้
โอเคอันนี้ของเล่น อันนี้นะคะ
ไม่ได้นี่คือที่แขกที่หู
อันนี้ได้ไหมคะ
จ่ายตังค์ ได้ ขอคิดของเลยค่ะ
นี่กาแฟค่ะ
โอเค
อันนี้ไอติมค่ะ
งั้นก่อสร้างดูโจนะคนนะคน
ขอกินได้หรือยังอะคะ กินกาแฟได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
แม่ตักขอชิมกาแฟหน่อยนะคะว่าอร่อยไหม
บ๊ายบาย
อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินไอติมก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ แม่ค้าของขวัญก็ไปรอลูกค้ามาต่อนะคะรอลูกค้ามาซื้อของ วันนี้เป็นช่างเหรอคะเนี่ย โอ้โหช่างของขวัญ <laughs> แล้วอันนี้ซ่อมเลยคะเนี่ย
ต้องกลับมาเลยนะ ซัมบ้าไม่รู้ไหนอยู่ไหน ไหนออกก่อน ในของเล่นหรือเดียว
นายอำเภอลาบราดอร์ มีเหตุด่วนเหตุร้าย ไปช่วยเด็กด้วยค่ะ
ไม่ได้ อุ้มไปไหนหมด
ทุกคน อ้าว นี่เหลือเราอยู่สองคนลองขวัญ
ใช่น้องออกไป
ทุกคนไปไหนหมดแล้ว <laughs> เราไปไหนกัน